อี พี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ ห้าสองห้าแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พนักงานอัยการจังหวัดพิษณุโลก โจทก์ พันจ่าอากาศเอก ประทีปจำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เก้าสิบ พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคา ต่อหน่วยงานของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา หกสิบ ทับหนึ่ง หกสิบห้า จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา หกสิบ ทับหนึ่ง หกสิบห้า วรรคหนึ่ง การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก ห้า ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค หก พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องโจทก์ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานกระทำการปลอมเอกสาร โดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่นั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงในเบื้องต้นรับฟังเป็นยุติได้ว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ไผ่ขอดอน ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุและเป็น เจ้าหน้าที่ปลด และนำส่งเอกสาร ประกาศประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ปรับปรุงแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขอโดนผู้เสียหาย โดยจำเลยมีหน้าที่นำส่งประกาศประกวดราคาจ้างเหมา เพื่อประชาสัมพันธ์ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก กรมประชาสัมพันธ์ องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการซื้อการจ้าง ขององค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอ ศูนย์รวมข่าวภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกและ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบ ส่วนนางชนทิชามีหน้าที่ปิดประกาศประกวดราคาจ้างเหมาที่ป้ายประกาศของ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขอดอน นายวิวัฒน์ยื่นหนังสือร้องเรียนกล่าวหาว่ามีการปกปิดการประกาศประกวดราคาขอให้ยกเลิกงานดังกล่าว สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเชื่อว่ามีการปกปิดข่าว ประกวดประกาศประกวดราคาโดยมุ่งหมาย มิให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมจริง และเสนอเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติดำเนินการ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพิจารณาแล้วลงมติว่า จำเลยมีความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ กระทำการใดๆโดยมุ่งหมาย มิให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม เพื่อเอื้ออำนวยแก่ผู้เข้าทำการเสนอราคารายใด ให้เป็นผู้มีสิทธิทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสาร กรอกข้อความลงในเอกสารหรือดูแลรักษาเอกสาร กระทำการปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่นั้น ตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตามรายงานการไต่สวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีปัญหาตามฎีกาโจทก์ว่าการที่จำเลยกระทำการปลอมเอกสารใบรับฝากส่งไปรษณีย์ด่วนที่สุด ของที่ทำการไปรษณีย์พิษณุโลก ด้วยการกรอกข้อความให้ปรากฏว่า เป็นการรับฝากส่งไปรษณีย์ด่วนพิเศษว่า ได้ส่งไปตามหน่วยราชการต่างๆแล้วอันเป็นเท็จ จะถือเป็นความผิดฐาน เป็นเจ้าพนักงานปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่เห็นว่า ตามใบรับฝากไปรษณีย์ในประเทศรวมเจ็ดฉบับนั้น ด้านบนมีข้อความระบุว่า ผู้ฝากส่งเป็นผู้กรอก ข้อความ เมื่อผู้ฝากส่งกรอกข้อความแล้ว ได้นำส่งให้แก่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ เพื่อนำซองเอกสารนั้นชั่งน้ำหนัก และดำเนินการต่อ โดยกรอกข้อความในส่วนด้านล่าง ที่มีข้อความระบุว่า เจ้าหน้าที่เป็นผู้กรอกข้อความซึ่งหมายถึง เจ้าพนักงานไปรษณีย์ผู้มีหน้าที่โดยตรง ในการจัดทำเอกสารดังกล่าว ซึ่งเป็นเอกสารของที่ทำการไปรษณีย์พิษณุโลกนั้น ดังนั้น การที่จำเลยกระทำการปลอมเอกสารดังกล่าวโดยจำเลยมีหน้าที่ตามคำสั่ง ขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขอดอนเพียง เป็นผู้ปลดและ ผู้นำส่งประกาศประกวดราคาจ้างเหมา ของผู้เสียหาย จำเลยจึงไม่เป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการจัดทำเอกสาร ใบรับฝากส่งไปรษณีย์ด่วนพิเศษดังกล่าว การที่จำเลยปลอมเอกสารดังกล่าวจึงไม่ถือว่า กระทำโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่นั้น ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์ภาคหกพิพากษาชอบแล้ว ฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น ส่วนที่โจทก์ฎีกาอ้างว่า จำเลยมีหน้าที่กรอกข้อความ ในใบรับฝากไปรษณีย์ด่วนพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่กำหนดให้การรับฝาก ในประกาศประกวดราคาของหน่วยงานต่างๆให้ใช้ใบรับฝาก และฝากส่งทาง อี เอ็ม เอส เท่านั้น และตามหนังสือสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเรื่องแนวปฏิบัติในการกำกับดูแลเผยแพร่ข่าวสาร การประกวดการประกาศประกวดราคานั้นเห็นว่า โจทก์บรรยายฟ้องเพียงว่าจำเลย ได้รับการแต่งตั้งจาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขอดอน ให้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ปลดและนำส่งเอกสารประกาศประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างของผู้เสียหาย ซึ่งกำหนดให้มีหน้าที่นำเอกสารประกาศประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างดังกล่าว เผยแพร่ไปยังสถานที่ราชการต่างๆรวมเจ็ดแห่ง ตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของ องค์การ บริหารส่วนตำบลพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ข้อสามสิบเอ็ด ดังนั้น ข้อฎีกาของโจทก์ที่ว่า จำเลยมีหน้าที่กรอกข้อความในใบรับฝากไปรษณีย์ด่วนพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีดังกล่าว จึงเป็นการนอกฟ้อง และเป็นข้อที่ มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ภาคหก เป็นฎีกาที่ไม่ชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสองร้อยสี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสิบห้า ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ทำเอกสาร กรอกข้อความลงในเอกสาร หรือดูแลรักษาเอกสาร กระทำการปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่นั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท